ถึงวาระสำคัญ จงปราบปลื้มและปลดเปลื้อง ทวยเทพหางแถวให้หมดสิ้น วาระหลุดพ้นของพวกเจ้ามาถึงแล้ว อีสานกา ยา
กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาฟังเอาไว้นะ ไปให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไปกับ
ฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้จักหรือไงยิงลีนะฮะ เฮ้ยจ้า เฮ้ยจุ๊บอ่ะกาโมรา ไม่เต้นเหรอกูเต้นเองเฮ้ยจุ๊บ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 
เจ้ากำลังทำอะไรกันแน่
ฮ่าฮ่าไปหัดฟังเพลงบ้างนะไอ้ง่างเอ้ย